สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับโอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับคลิปแรกของวันนี้นะฮะโอ้โหตรงนี้ก็เปลี่ยนนะ ป้าก็ถมขึ้นนะครับถมดินขึ้น แล้วก็ปลูกคอสมอสปลูก ไม้ประดับนะสวยงามตรงนี้ด้วย หน้าห้องน้ำนะครับ ก็เป็นการพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ เดินดูนะ อ๋อมันจะมารับตรงนี้พอดีนะทีแรกมันต่ำนะน้ำมันจะขังนะตรงนี้ นี่ก็ถมขึ้นระดับเดียวกันแล้วนะครับ ก็อัปเดตนะมาอัปเดตพื้นที่หน้าลานปู่เตรียมพื้นที่งานบวงสรวงนะครับ ไม้ก็ขึ้นแล้วนะฮะ คอสมอส ดอกคอสมอส ก็สวยๆนะครับ วังปู่ปาริจิตนาคราช แอดเสือนะแอดเสือ อากาศแดดออกแต่เช้านะน่าจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แดดออกเช้าๆนะท้องฟ้าแจ่มใส นี่ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับ ยามเช้าๆ บรรยากาศสดๆเรียวๆนะฮะที่วังปู่ปาริจิตนาคราชได้ดูมุมกว้างๆนะครับ มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ เป็นการกลับมาในรอบ2 อาทิตย์นะถือว่าเป็น2 อาทิตย์นะเพราะไม่ได้มา1 อาทิตย์ 1 อาทิตย์ของ2 อาทิตย์ก็จะเป็น2 อาทิตย์ของวัน ทำงานนะครับผม โอ้โหสวยงามมากแดดออกเช้าๆนะครับ อากาศยามเช้า ที่วังปู่ปาริจิตนาคราช ก็หยุดยาวนะอาทิตย์นี้หยุดยาว3 วันนะครับ ยาว3 วัน ก็อยู่กัน ให้ฉ่ำไปเลย FC แอดเสือนะเสือ YouTube ก็ คึกคักเช่นเคยนะครับผมถ้ากลับมา เสาร์อาทิตย์นะมาเสาร์อาทิตย์ก็จะ คึกคักนะ YouTube พาไปดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ พาดูบรรยากาศด้านหน้า แอดเสือก็มาอัปเดตนะมาอัปเดตพื้นที่ด้านหน้า โอ้แดดเปรี้ยงแต่เช้าเลยนะครับรับชมที่จังหวัดไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะฝาก FC เป็นกำลังใจให้ลุงป้าต่อไปนะครับนี่สินค้า ตัวใหม่ ปลาปลาร้านัวนะแล้วก็สบู่ โฉมใหม่นะครับอันนี้ซบก็มาแล้วนะก็อุดหนุนก็ได้นะครับที่ไลน์แอดทีพีสกิน Official นะครับผม <coughs> บรรยากาศที่ถนนด้านหน้านะครับถนนหลัก บรรยากาศ สวยงาม ตามท้องเรื่อง อากาศดีนะนี่ท้องฟ้า สีครามนะนี่ฟ้าสีครามแจ่มใส ต้นมันขึ้นแล้วนะนี่สวนมันตรงข้ามนะครับที่แรกต้นเล็กๆนะ ก็เดี๋ยวก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ สำหรับ เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลัง เช้านี้ก็อัปเดตนะฮะมาอัปเดตคลิปแรก ของวัน อยู่กันยาวๆเลยนะครับ3 อาทิตย์ <laughs> 3 อาทิตย์3 วัน 3 วัน เสาร์อาทิตย์จันทร์นะ จันทร์ก็เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันคล้ายสวนรถของพ่อหลวงร.9นะฮะ โอ้ข้าวสวยมากเลยเดี๋ยวพา FC ไปดูข้าวนะ คลิปต่อไป คลิปต่อไปนะครับโอ้โหมองไป นู่น ท่วมหัวแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวทิ้งท้ายนะบรรยากาศที่วังปู่ปริจิตรนาคราชนะครับนี่ก็เป็นบริษัท มนโอมนะครับ โอกานะกล้าขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็เราดูความสวยงามนะครับหน้าหนาวนะครับ ที่วังปู่นะครับ ทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ ป้าก็จะจัดสวนนะจัดสวน จัดดอกไม้สวยๆนะครับ มาไว้ให้ FC ได้ถ่ายรูปนะ ต้อนรับเทศกาลหน้าหนาวแล้วก็ งานบวงสรวงนะครับ วันที่10 ธันวานะครับ